ก้มหน้าทำไม <laughs> ทำไมเขาต้องก้มหน้า สักขนาดนั้น ท่านขาขอหน้าหน่อย
ก็มันเป็นเรื่อง เราคุยกันบางทีมันก็แรงบ้างหนักบ้างเบาบ้างใช่ไหมแต่ผมไม่ได้เกลียดคุณนี่นะ ใช่ไหม เพราะคำถามบางคำถามนี่มันทำให้เหมือนกับมันทำให้ทุกอย่าง มันต้องไปเริ่มต้นใหม่ไงแล้วเรากำลังคิดข้างหน้าข้างหน้านะแล้วจะย้อนกลับมาใหม่เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะสมองเรามันรับเยอะอะเข้าใจไหม ด้วยตัวผมเองเนี่ยนะรักทุกคน คิดบวกไว้ตลอดที่บวกเยอะแล้วนะ บวกคือได้รับการสอนสั่งมาว่าถ้าสมมติว่าเราโกรธใครเนี่ยถ้าเราปล่อยโกรธไปยี่เขาก็ไปเรื่อยแล้ววันหน้าเราก็คบเขาไม่ได้ไง ผมก็ต้องเติมให้คุณไปตลอดอ่ะ ยกตัวอย่างคุณนะไม่ใช่ผมโกรธคุณ ถ้าผมว่าดัชลีไม่เราโกรธดัชลีมากเราก็จะเกลียดดัชลีไปเรื่อยมันไม่ดีวันหน้าก็ต้องเจอดิ